ถอดรหัสเลขยามนำโชค หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ The Magical Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ ก็มากันรวดเร็วนะครับ มาเร็วเคลมเร็วคราวที่แล้วมาช้านี่ <laughs> เออไม่คราวที่แล้วในเลขยามก็มาเร็วแต่คลิปอื่นมาช้านะครับ คราวนี้ก็มากันเร็วนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับคราวแล้ว ให้คลิปเลขยามนำโชคเนี่ยให้เลขไปสามห้าหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามาตัวเดียวคือเลขสามนะครับ นั่นก็คือมาในส่วนของข้างบนนะครับ เก้าศูนย์สามเนี่ยเลขสามมาให้เห็นในหลักหน่วยนะครับ แต่ก็ ถือว่าไม่ได้มาเป็นคู่เนาะอ่าก็ถือว่ามาตัวเดียวนะครับ ถามว่าสามารถนำมาเป็นแนวทางได้ไหมพิจารณาได้ไหมนำมาเป็นแนวทางได้ เพราะเราจะพิจารณาว่า หนึ่งในเลขยามเนี่ยนะครับ เท่าที่หมอแม่ทำมานะครับ เก็บสถิติมานะครับ เลขยามมันมักจะมามาแทบทุกงวดอยู่แล้วนะครับ แต่มันอาจจะมาหนึ่งตัวมาสองตัวอย่างเงี้ยครับอ่าคืออาจจะยากหน่อยที่จะมาสามตัวนะครับ <laughs> เพราะว่าเลขยามเนี่ยมันฟิกอยู่แล้วมันฟิกอยู่แล้ว นอกจากในบางกรณีที่เขาจะมาเป็นเลขแผงนะครับ เลขแผงแผงเอ่อของตัวเขาเองบ้างอะไรเงี้ยหรือแผงของเพื่อนบ้างนะครับนะแต่ก็ถือว่าคราวที่แล้วนะเก้าศูนย์สามนี้ก็เลขสามมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับเออคราวนี้เรามาดูกันเดี๋ยวพิจารณานะครับว่าเลขยามที่ให้ในวันนี้ มีสิทธิ์จะมาทั้งสามตัวหรือเปล่าหรือมีสิทธิ์จะมาแค่สองตัวหรือจะมาตัวเดียวนะครับก็พิจารณาร่วมกับเลขอื่นๆนะครับในส่วนคราวที่แล้วเลขราศีเข้าหนึ่งราศีครับคือกรกฎนะครับก็คือเลขศูนย์สามนี่แหละนะครับแล้วก็เลขวันเกิดเข้าไปหนึ่งวันคือวันอังคารก็คือเลขศูนย์สามเหมือนกันนะครับหนึ่งราศีหนึ่งวันเกิดนะครับ แบ่งๆกันไปอาจจะดูเข้าน้อยนิดนึงนะครับก็ถือว่าแบ่งๆกันไปมีเข้ามากบ้างน้อยบ้างนะครับตามภาษานะครับคราวนี้ตอนหัดเลขยามนำโชคครับประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกครับวันนั้นตรงวันพฤหัสบดีนะครับแน่นอนครับตรงกับเลขห้าครับเลขห้าใครจะแผงให้แผงเป็นเลขสองนะครับถามว่าเลขวันนะฮะพิจารณาแล้วมีความมีความหนักแน่นมากน้อยแค่ไหนก็คุณดูคราวที่แล้ว สิบหกที่ผ่านมาเขาออกวันอังคารเลขสามมาให้เห็นนะครับเลขสามมาให้เห็นนะครับก็คืออย่างสามตัวบนเนี่ยเก้าศูนย์สาม เขามาให้เห็นนะครับคือเลขสามนะครับเพราะนั้นมองข้ามไม่ได้นะฮะมองข้ามไม่ได้ เอ่ออย่างน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราพิจารณานะครับไม่ได้มาครบสามตัวไม่ได้มาสองตัวครับแต่ก็มาหนึ่งตัวให้เห็นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับในยามที่สลากออกนะครับไปออกยามเสาร์ครับวันนั้นตรงวันอังคารนับยามไปนะครับไปออกตรงยามเสาร์เป็นยามเสาร์ตัวกลางนะครับถือว่าเป็นยามที่ดีนะครับเสาตัวกลางเนี่ยหมอแมนจะบอกว่าเสาเนี่ยยามเขาจะดีมีสองยามก็คือเสาตัวกลางกับเสาตัวปลายนะครับเขาบอกว่าเสาตัวกลางเนี่ยเป็นยามต้นร้ายปลายดีครับก็บอกเมื่อพระพายพัดไปถูกเขี้ยวแก้วหนุมานนะครับก็เป็น ยามที่เหมือนจะเกิดเหตุเพศภัยก่อนมีเรื่องที่ต้องแก้ไขก่อนหลังจากนั้นถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีตามมานะครับแล้วก็อีกศาสตร์หนึ่งเนี่ยดำเนินพระรามบอกว่าพระเสาตัวกลางเนี่ยบอกว่าตากับหลานปางเที่ยวในวารีขุดเอาปูในรูเปรมปรีได้ทองมากมีที่ในรูปูนะครับก็โหราศาสตร์นักโหราศาสตร์บอกว่าเป็นยามขุดปูได้ทองนะครับยามเสาตัวกลางเนี่ยถือว่าเป็นยามมงคลนะแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยตรงกับวันพฤหัสบดีครับเมื่อตกยามเสาเนี่ยคือเสาเนี่ยกลายเป็นกาลกินีวันนะครับในระบบมหาทักษะเพราะนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับหรืออาจจะได้มาจากของที่ชำรุดเสียหายเป็นทุนเดิมนะฮะนี่คือภาพรวมนะครับ อย่างไรก็ตามยามเสาร์เนี่ยเราพิจารณาเลขเจ็ดไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับถ้าคุณจะแผลงจากเจ็ดก็แผลงเป็นเลขหนึ่งนั่นคือดาวอาทิตย์คู่ธาตุของดาวเสาร์นะครับ และในส่วนของดาวย้ายนะครับในช่วง เดือน พฤษภาคมครึ่งเดือนหลังนะครับก็จะมีเด่นๆอยู่สองดวงครับนั่นก็คือดาวพระเกตแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ไม่ใช่ชื่อละครนะฮะ <laughs> ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีกันนะครับเข้าราศีสิงห์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับสิบเก้า พฤษภาคม นะนี่คือดาวพระเกตย้ายนะครับเลขเก้าก็เริ่มมาให้เห็นนะพอสมควรเลยนะครับงวดที่แล้วเก้าเก้าเลยนะฮะ <laughs> นะ ไป แหมแล้วเนี่ยก็เกิดออกออกแบบนี้มันพาให้คิดได้ว่าอ่ะแล้วถึงคราวที่ดาวเขาจะย้ายเนี่ย เลขเก้าเนี่ยเขาจะมาให้เห็นหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเขามาล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับอ่าคราวนี้เราก็พิจารณานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อไปถึง วันที่ สามสิบนะครับ วันที่สามสิบพฤษภาคมครับดาวศุกร์ยกย้ายจาก ราศีมิถุนครับเข้าไปสู่ราศีกรกฎ ย้ายเข้าไปก็เจออังคารคู่มิตรด้วยนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้ แล้วย้ายเข้าไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ย้ายเข้าไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค แล้วทักษะของวันนั้นนะตรงวันพฤหัสดาวศุกร์เนี่ยตกเดชนะครับยามสลากออกออกยามเสาร์ดาวศุกร์ตกสีนะครับทักษะ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ ดวงดาวที่ มีความเข้มข้นมีความชัดเจนมีอิทธิพลมีความโดดเด่นมากที่สุดดวงหนึ่งเลยนะครับ ในสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ นะครับดาวย้ายเนี่ยย้ายใกล้วันสลากออกด้วยหนึ่ง สองย้ายไปแล้วมีซีนมากๆได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับสามย้ายไปเจออังคารดาวคู่มิตรทำให้มีความเข้มแข็งสี่ทักษะวันไม่เสียห้าทักษะยามไม่เสียนะครับ ก็วิเคราะห์กันไป <laughs> เพราะฉะนั้นเลขดาวย้ายครับขอเลือกเป็นเลขหกครับชัดเจนเลยครับดาวศุกร์ย้ายครับเลขหกครับโอ้โหเนี่ยอันนี้ชอบมากๆ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับมาเร็วเคลมเร็วประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับ ได้แก่ ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด หกครับ ใครอยากจะแผงนะครับห้าแผงเป็นสองได้เจ็ดแผงเป็นหนึ่งได้หกแผงเป็นสี่และแผงเป็นเก้านะครับอย่าลืมนะครับ นะชาว ตัวเลขทุกท่าน หมอแมนเนี่ย คือยึดถือนะขนบเดิมๆนะ ที่เซียนหวยเขาแผงให้มาก็คือเลขหนึ่งเนี่ยแผงเป็นอ่าเจ็ดแล้วใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเจ็ดเนี่ยเจ็ดก็ต้องแผงเป็นหนึ่งแต่เขาบอกว่าเจ็ดเนี่ยมันแผงเป็นสี่ได้ เลขหกเองเนี่ย หมอแมนมองว่าแผงเป็นสี่ได้คู่ธาตุแต่ว่า ทริคเดิมๆนะเซียนหวยรุ่นเก่าเขาบอกหกมันก็คือเก้า มันกระดกหัวเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะหมอแมนก็รับความคิดเห็นนี้มาแล้วก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ปรากฏว่าตั้งแต่หลังวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยไปถึงวันที่สามสิบพฤษภาเนี่ยนะครับก็คือมีดาวย้ายสองดวงก็คือดาวพระเกตกับดาวศุกร์นะครับอ่าเห็นไหมมันเข้าเขานะเอ่อพระเกตย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาคมดาวศุกร์ย้ายวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นเอ้าความสำคัญมีโอกาสที่ดาวทั้งสองดวงจะมานะเลขหกเลขเก้ามีโอกาสจะมานะแล้วในขณะเดียวกันเลขนี้เขาก็สามารถที่จะแผงพลิกกลับกระดกหัวกลับได้ด้วยนะครับเพราะนั้นหมอแมนมั่นใจคือเลขเลือกเลขหกไปได้ไปให้แต่ว่าถ้าท่านอยากจะแผงเป็นเลขเก้าก็แผงได้ถึงแม้ว่าหกกับเก้าเขาจะไม่ใช่คู่ธาตุกันนะครับแต่ว่าหกกับสี่เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำหลายๆครั้งที่เลือกหกแล้วสี่มาเลือกสี่แล้วหกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้พิจารณาสำหรับผู้มีงบผู้บริหารจัดการเงินทุนของท่านได้หมอแมนให้ชุดแผงเอาไว้นะครับอาจจะแผงดูแล้วเอ๊ะมันหลายชุดมันอะไรยังไงเลือกเอาครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับวิจารณญาณและความพร้อมในการลงทุนของท่านนะครับแผงมาตามนี้เออนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเลขวันนี้หมอแมนชอบมากบางคนเนี่ยนะครับชอบอ่ะหมอแมนให้ไปห้าเจ็ดหกนะครับแบบอย่างนี้เลยกระซิบนึงกระซิบนิดนึงอ่ะคือบางคนอาจจะชอบอย่างหมอแมนรู้สึกว่าชอบเลขห้า เจ็ดเก้า นึกออกไหมส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นห้าเจ็ดหกเนี่ย อาจจะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะชอบห้าเจ็ดเก้า อย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะชอบเป็นเจ็ดหก เจ็ดหกห้าไม่ชอบชอบเป็นหนึ่งหกห้าก็คือเลือกเอาเลขแผงมาเล่นนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับดวงใครดวงมันนะครับเรื่องเลขยามนำโชคเนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เอาละครับก็มาเร็วเคลมเร็วนะครับกับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับชุดหลักคือห้าเจ็ดหกนะครับใครอยากจะแผงแผงได้เลยนะครับแล้วเลขราศีเลขวันเกิดคลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลขนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ